ซื้อนี่ ครับตามหาน้องอุ๋งอิ๋งเจออยู่แล้วครับเจอตรงนี้ครับ ขายกำลังขายเสื้อ รอเซ็นชื่อ รอเซ็นชื่อนะครับ เนี่ย น้องมานั่งรออยู่นี่ครับ มาอยู่ครบเลยแม่หน่อย แม่หน่อย พ่อฮักแม่ฮัก น้องอุ๋งอิ๋งแม่หน่อยแล้วก็ ป้าวันป้าวัน รถยังไม่เยอะครับ ยังไม่เยอะครับรถยังไม่เยอะ แม่หน่อยแม่หน่อยน่ารักมาก ทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสดีครับป้าวันก็น่ารัก เขาต้อง check sound เรากลับเลยเหรอ ฮะ กลับเลยเหรอ นี่ครับ เจอน้องแล้วครับ น้องเจอน้องอุ๋งอิ๋งแล้วครับ ให้ทิปไปเรียบร้อย ให้เสื้อไปเรียบร้อย พี่น้องเนี่ย น้องนั่งอยู่นี่ น้องน่ารักมากกันเองครับ ใครมาตอนนี้ก็มาถ่ายรูปได้ครับ ฮะ ฝนลงไหมแต่ เออ แล้วรถรถ น้องตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก รถวิ่งผ่านตลอด ครับเดี๋ยวขออนุญาต ไปถ่ายรูปกับน้องแป๊บหนึ่งครับ สวัสดีครับ ผมเจอน้องอุ๋งอิ๋งแล้วกำลังจะมาเอาเสื้อ จะมาสั่งเสื้อ มาสั่งเสื้อแล้วก็ถ่ายรูปกับน้อง นี่ไง สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ย สวัสดีปาวัน เอฟ ซี ได้นี่ เอฟ ซี ไม่หน่อยสวัสดีครับ ใส่เสื้อตัวงาม
งามเบิร์ทุกโตเจ้าค่ะเจ็ดสีเลย
ๆว่าว่า เอาเจ็ดสีเลยบ่
จ้า
โอ้ปานอัน อัน อันนั้นเนาะ
คู่รักหวานแหวว
สีอะไรวะ สีอันนี้วะ มีข้างหลังมีมี ผมว่าผมมักคนออกแบบเนี่ย อันนี้บ้านผมนี่นี่ปราสาทนี่
ปราสาท
เนี่ย
อยู่อยู่ปราสาท
ปราสาทปางกูเพิ่นว่า แม่นบ่ แม่นบ่พี่แองจี้ เห็นเห็นบ่าวโทนว่าปราสาทปางกู
เป็นปราสาทปัง
เดี๋ยวเอาตัวนี้แหละ สีนี่แหละ เห็นน้องใส่สีนี่แหละงาม เดี๋ยวสิติบน้องอยู่ เท่าไรก็ สามร้อยห้าสิบ โอ้ยดีใจได้มาเจอเนี่ย ผมกับคนสีเกตเนี่ยแหละ
พ่อเอาขยะมานี่ก็ได้จ้ะ อยู่บ้านจ้ะค่ะ
อยู่ ปางกูบ้านนุ่นดัง หูจักอยู่บ่
ใส่แอปหรือเปล่า จะมาถ่ายรูปด้วยน่ะ ใส่แอปหรือเปล่า
ฮะ
ถ่ายรูปต้องใส่แอปด้วยนะ ไม่ใช่ว่าถ่ายแบบลอย
เดี๋ยวไม่สวยบ่
จะมาถ่ายแบบไม่ใส่แอปไม่ได้นะ เราไม่เล่นด้วยนะ อย่าใช้กล้องสดนะ
เอาคือสีมีอันนี้ให้ ให้น้องเส้นเส้นเส้นวะ มีปากกาวะ
นี่
อ๋อ สารสารตรงนี้แล้ว สารถ่ายเดี๋ยวคอยถ่ายตรงนี้นะ
ฮะ
ตอนนี้ถ่ายวิดีโออยู่ ระวังรถลูกโอ้ยลูกสาว สวัสดีครับ ครับเส้นมือแน่ลูก
กางเต็นท์ให้แน่
เศร้าเสกจากงู
แต่จังหน่อยจ้ะ ฮะ
เอาถ่ายรูปไงถ่ายรูปไง
เขาบอกว่าซื้อเสื้อนี่เขาจะไม่นี่ ซื้อลายเซ็นแถมเสื้อตัวหนึ่งจ้า
สาม
ลายเซ็นแถมเสื้อนะจ๊ะสามร้อยห้าสิบ
สามสิบหกล้าน อ่าโอเคจ้า
สวย รถไฟฟ้า
อ้าวถ่ายยังถ่ายไหมถ่ายกับพี่เขาไหม
นู่นนู่นพี่เขามีคนมาถ่าย
อย่าระวังรถระวังรถระวังรถ ระวังนี่ครับเจอน้องแล้วครับ ฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปซื้อ เดินเดินมาทางนี้หน่อย อ้าวพ่อเอกสวัสดีครับ เอฟ ซี ได้ผมนี่ สีเกตคือกันสีเกตคือกัน อยู่ปางกู พักอยู่ไสวังแรง
ภาคอยู่ จำบ่ค่อยได้อยู่แถวๆในอันนั้นเลยวัดบ้านช้างไปหน่อยหนึง
บ่อ๋อ เคยไปไปเที่ยวไสเลยเนาะ ผมอยู่นี่อยู่สัตหีบนี่ผมมาเฮ็ดงานอยู่นี่โดนเลยล่ะ กลับบ้านปีละเทื่อ เซ็กเช้าจักโมง
ยังบ่ทันรู้ครับ
<laughs>
นักดนตรีเพิ่นมาพร้อม
บ่ทันพร้อมดิ ฝนก็ตกแล้วมื้อนี้ อ้าวนี่ครับถ่ายให้เห็นครับบรรยากาศมาซื้อเสื้อเด้อพี่น้องเสื้อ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 ผู้ใดสิมาตอนนี้น้องมาถ่ายอยู่ประตู ประตูเสื้อครับ ด้านนู้นก็เป็นตลาดครับ ตลาดของกินครับ ไปไหม หนูจะไปซื้ออะไร ของเล่นเหรอ เดี๋ยวให้ลุงครบ เอ่อ แปดนาทีก่อน ครับเดี๋ยวพาเดินตลาดครับ ไม่รู้เพลง มันเป็นเพลงมันมีเพลงไง เดี๋ยวลุงเอาเสื้อไปใส่ ใส่ถุงไงแน่เมื่อกี้ถุงอยู่ใส่ก่อน ครับ น้องเส้นให้แล้วใส่แน่ประมาณ อ๋อได้เสื้อแล้ว เบอร์ L ใส่ได้อยู่แล้วเนาะ ลิงน้อยลิงน้อย เนี่ยเจอทีมงานนะครับพ่อฮักแม่ฮัก สีชมพู พี่หมอนยิงแม่หน่อย ขอบคุณครับ